Range Rover 2.0 Sport HSE Dynamic ปี 2021 นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นยอดรถของเมืองผู้ดีอังกฤษ ลุยได้ หรูได้ คันนี้ประหยัดไป 3 ล้านบาทครับ เหลืออยู่ที่ 3,290,000 บาท ไมล์ 80,000 กิโล รถสวยเดิมนะครับ ทุกอย่างซื้อไปใช้งานได้เลย เป็นประตูหลังไฟฟ้านะฮะเวลาเราเปิดปิดปุ๊บเป็นไฟฟ้า นิ่มนวลมากนะครับ เบาะหนังแท้นะฮะ มีที่ชาร์จอยู่ในกระเป๋านะฮะ วันนี้ผมอยู่กับ Range Rover 2.0 Sport HSE Dynamic ปี 2021 นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นยอดรถของเมืองผู้ดีอังกฤษนะครับเพราะเรื่องสมรรถนะเรื่องเครื่องยนต์ ช่วงล่างรวมถึงอุปกรณ์ออปชั่น บอกได้เลยว่า Range Rover รุ่นนี้ให้มาครบนะครับ ถือว่าเป็นยอดรถนะครับ ตั้งแต่ขับรถ SUV มา ผมว่าความนิ่มนวลเนี่ย ต้องยกให้ Range Rover ของเขานะครับ ช่วงล่างที่เป็นถุงลม ปรับสูงต่ำได้ 3 ระดับ โหมดเข้าเกียร์ต่างๆนะฮะฟังก์ชันการใช้งานนี่ถือว่า Range Rover เทคโนโลยีทำมาได้ดีมากนะครับ เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะฮะด้านหน้าเองเนี่ยที่ฉีดน้ำฝนช่องกันชนด้านหน้า รวมไปถึงกระจังหน้าออกแบบมาสวยงามหรูหราลงตัวนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเป็น plug-in hybrid นะเสียบชาร์จไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เก็บได้ดีมากนะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้เอ๊ะที่ชาร์จของLand Rover รุ่นนี้ Range Rover รุ่นนี้อยู่ที่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ วิ่งเฉพาะไฟฟ้าได้ถึง 51 กิโลเมตรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองแรงม้านะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซิน กับเครื่องยนต์ไฟฟ้า รวมกันแล้วได้ 404 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ประมาณ 7 วินาทีกว่าๆ เพราะฉะนั้นความแรงการขับสนุกนี่หายห่วงอย่างแน่นอน เครื่องยนต์ Ingenium นะครับ สมรรถนะเครื่องยนต์นี่หายห่วงนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะเป็นโช้คที่มีไฟฟ้านะครับ เป็นช่วงล่างถุงลม ปรับสูง ปรับกลาง ปรับต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นเองสามารถลุยในพื้นที่ทุรกันดารที่ต้องการรถให้สูง หรือความเร็วสูงนะโดยเฉพาะสมรรถนะของความเร็วสูงนี่บอกกันเลยว่านิ่มนวลนะครับเราผมมองว่าเป็นถ้าเป็นเทียบนะรถเก๋งก็เป็น S Class นะเพราะความหรูหราในเรื่องสมรรถนะของ Land Rover นี่หายห่วงเลย และที่สำคัญคันนี้นะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะฮะน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับ แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์นะตัวนี้มาตรฐานอุตสาหกรรมของจากกัวไทยแลนด์นี้ยังอยู่นะครับหัวน็อตไม่เคยทำสี เพราะฉะนั้นเดิมๆทุกชิ้นจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเองท่านใดหารุ่นนี้อยู่นะ ต้องการความนิ่มนวลต้องการสมรรถนะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์การใช้งานที่หรูหราและที่สำคัญนะครับ ราคาเหลืออยู่ประมาณ 50% นะครับคุณผู้ชมครับ ล้อแม็ก 275 45 R21 นะครับแม็กขอบ 21 นะดูเหมือนล้อไม่ใหญ่เหมือนล้อเล็กนะเพราะ body โครงสร้างใหญ่นั่นเองนะครับนี่คือด้านข้างนะครับตกแต่งมา ก็ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น Biography นะที่เป็นตัวใหญ่กว่านี้แต่ตัวนี้ถือว่าพอดีนะฮะนะถือว่าพอดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะแต่ถือว่าก็ถือว่าไซส์ใหญ่อะบันไดเป็นไฟฟ้านะครับ ชอบตรงที่บันไดไฟฟ้ากลางออกพับเข้าเวลาเราเปิดปิดนะครับเพราะฉะนั้นเองเวลาเรายกขึ้นสูงขึ้นไอ้นี่อยู่ระดับกลางก็อาจจะดูไม่สูงเท่าไหร่แต่เวลายกสูงขึ้นเนี่ยบันไดนี้จะเป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะ คุณผู้หญิงนะครับที่เวลาขับเองต้องการความสะดวกสบายในการ ขึ้นรถนะ เครื่องยนต์นะครับเงียบเพราะเป็นเครื่องเบนซิน เลขไมล์คันนี้ 81,674 กิโลเมตร นะครับหน้าจอเป็น Full Digital นะครับรวมไปถึงเครื่องเสียงจอฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยให้มาครบเลยนะครับ นะฮะ ที่วางแก้วโหมดการใช้งานต่างๆปรับสูงต่ำ traction control เนี่ยถือว่าให้มาครบอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับคันนี้ก็คือระบบเครื่องเสียงนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องเสียงนี่มีลำโพงด้านบนด้วยนะฮะมีลำโพงรอบคันนะฮะเป็นเครื่องเสียง Meridian นะฮะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองฟังเพลินเลยขับทางใกล้ขับทางไกลนี่หายห่วงนะครับเป็นหลังคา panoramic ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นหลังคาสามารถเปิดรับแสงโล่งสบายนะครับนี่คือ option ที่รถเมืองผู้ดีจากอังกฤษนะฮะ Range Rover นะครับซึ่งรถคันหนึ่งนะฮะมี ราคาพูดง่ายๆว่า เป็น SUV ที่ราคาสูงมากๆรุ่นท็อปสุดราคา10 กว่าล้านบาทนะครับแต่คันนี้รถใหม่อยู่ที่6,300,000นะครับรถใหม่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น 2000 Dynamic มีรุ่นใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับนี่คือหลังคาแก้วที่ผมมองว่าเพิ่มทัศนวิสัยเพิ่มความหรูหรานะครับหลังคาใหญ่เต็มบานเลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อครับออปชั่นการใช้งานนะครับความปลอดภัย Airbag ABS ทุกอย่างนี่ไม่ต้องพูดถึงให้มาครบอยู่แล้วสำหรับรถระดับนี้นะครับ ด้านหลังครับท่านผู้ชมครับนะ two-tone สีเทานะครับคันนี้ตัดกับสีที่หลังคาสีดำนะหรูหราเลยด้านหลังนะครับ เป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับเป็นประตูหลังไฟฟ้านะฮะเวลาเราเปิดปิดปุ๊บเป็นไฟฟ้านิ่มนวลมากนะครับ เบาะหนังแท้นะฮะมีที่ชาร์จอยู่ในกระเป๋านะฮะประตูหลังไฟฟ้ารุ่นนี้ให้มาครบเลยนะฮะเครื่องยนต์404แรงม้านะครับ นะ top speed ถึง220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประหยัดน้ำมันถึง 35.7 นะฮะ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าด้วยนะครับนี่คือความหรูหราที่ Land Rover นะฮะ Range Rover ซึ่งถือว่าเป็น รุ่นพี่รุ่นใหญ่นะครับของ Land Rover เขา Sport SHE P400E นะครับนะ P400E นี่คือรหัสของแรงม้าที่ 400 แรงม้า 404 แรงม้านะครับระหว่างเครื่องยนต์ เบนซินและเครื่องยนต์ ที่ใช้มอเตอร์ปั่นไฟฟ้า 2 ระบบที่ทำงานคู่กันนะครับนี่คือความหรูหรานะครับที่ท่านใดสนใจอยากได้รถที่ลุยได้ หรูได้นะฮะแต่ลุยหนักอาจจะไม่แนะนำนะฮะแต่ถามว่าเรื่องหรูนี่บอกกันเลยว่าคนที่ใช้ Land Rover หรือ Range Rover รู้จักแบรนด์นี้นะครับเป็นรถผู้ดีนะฮะจาก เมืองอังกฤษนะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยากเป็นเจ้าของโทรหาผมได้ 0847776699 ลืมไปนะลืมบอกราคาว่าคันนี้ขายเท่าไหร่รถใหม่6 ล้าน 3ครับคุณผู้ชมครับคันนี้ประหยัดไป3ล้านบาทครับเหลืออยู่ที่3,290,000 บาทไม่ 80,000 กิโลรถสวยเดิมนะครับทุกอย่างซื้อไปใช้งานได้เลยคันนี้เพิ่งเช็คใหญ่ที่ศูนย์ Land Rover มานะครับเพราะนั้นซื้อไปเนี่ยเขาเช็คศูนย์ตามระยะซื้อไปแล้วใช้งานเลยไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมยางช่วงล่างทุกอย่างนะครับ ทุกระบบเซ็ตมาสมบูรณ์แล้วสนใจดูตัวจริงได้ที่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรืออยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ไหนทั่วประเทศนะเราสามารถส่งรถท่านดูได้ที่บ้านนะครับหรือว่า ไฟแนนซ์นะฮะถ้าซื้อเป็นเงินผ่อนก็ได้เรามีไฟแนนซ์บริการให้ไปเซ็นถึงที่บ้านที่ทำงานท่านได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยฝากกดติดตามนะมีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ท่านดูนะสนใจโทรหาผมได้ทุกวันครับขอบคุณที่ติดตามครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ